สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสาธิตวิธีถอดมูเล่มอเตอร์นะคะ
ขั้นตอนแรกให้ทำการถอดฝาครอบสายพานออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการถอดสายพานออก เมื่อนำสายพานออกหมดแล้ว ให้ทำการขันน็อตขามอเตอร์ เพื่อนำมอเตอร์ออกมาครับ นำมอเตอร์ออกมาแล้ว ก็ใช้อุปกรณ์3ขา ดึงมู่เล่มอเตอร์ออกมาครับ หากใครที่ไม่มีอุปกรณ์ในการถอด สามารถส่งมาให้ทางร้านทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ